สวัสดีครับนะครับ วิธีนี้คือวิธีการเลี้ยงลูกเต่าซูคาต้าโดยการแช่น้ำในยามเช้านะครับ ก็ดูวิธีแช่นะครับ น้ำเนี่ยนะครับก็คือแช่นะครับ ก็เลยกระดองล่างขึ้นมาหน่อย ถึงประมาณปากก็ได้นะครับ แต่อย่าให้พ้นจมูกเขาครับ เพราะว่าถ้าพ้นจมูกเขาเดี๋ยวเขาจะสำลักน้ำหรือจมน้ำได้นะครับ ก็เนี่ยครับเป็นการกระตุ้นขับถ่ายเขาด้วยครับนะครับ อันนี้ก็มีความสุขนะ วันนี้ก็เนี่ยครับก็ตากแดดในยามเช้านะครับ แล้วเขาก็จะขับถ่ายมานะครับ ขับถ่ายเป็นการกระตุ้นขับถ่ายทำให้ท้องไม่อืดไม่มีแก๊สในกระเพาะอาหารของเขานะครับ ก็นี่ครับยามเช้าตากแดดไปนะฮะ แดดวันนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ก็พอมีนิดนึงนะฮะ เป็นการกระตุ้นขับถ่ายได้ดีและเต่าจะกินดีโตไวท้องไม่อืดนะฮะ นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขับถ่ายจนน้ำเนี่ยมีอึมีฉี่ก็ดีนะครับ ผมว่าเป็นการที่ทำให้เวลาเราใส่ในกระบะเลี้ยงเนี่ย มันก็เป็นการลดอึลดปริมาณฉี่ในกระบะที่เลี้ยงได้นะครับ ก็คือให้เขาแช่น้ำเนี่ยครับ ดีเลยนะครับอันนี้ก็แช่น้ำตากแดดไปนะครับ โอเคครับ ปล่อยเขาชิวๆไปนะครับ ครับ ครับ หลังจากผ่านไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ น้ำก็จะมีลักษณะขุ่นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็นี่พวกอึเขาครับ ก็แปลว่าเขาขับถ่ายเรียบร้อยครับ ก็เป็นการกระตุ้นการขับถ่ายทำให้ท้องไม่อืดนะครับ แล้วก็สามารถปล่อยยูริกส่วนเกินได้นะครับ ยูริกส่วนเกินก็จะเป็นขาวๆ แต่ในที่นี้วันนี้ไม่มีนะครับ นะครับ ก็น้ำขุ่นๆเขาจะทั้งฉี่ทั้งอึนะครับ ก็สามารถทำให้ save ในด้านของเขาไม่ไปอึในภาชนะที่เลี้ยงด้วยครับ มันก็จะทำให้การใช้ภาชนะที่เลี้ยงยาวนานขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาได้อึในนี้แล้วตอนเช้าๆครับ มันก็ไม่เสียเวลาพี่น้องที่จะต้องไปเช็ดทำความสะอาดในภาชนะที่เราเลี้ยงเขาอะครับก็ดูครับเนี่ยนะครับ ก็อาบแดดอึฉี่นะครับ เป็นการกระตุ้นการขับถ่ายนะครับ เต่าจะได้ไม่มีแก๊สบวมด้วยนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ครับ ในการเลี้ยงลูกเต่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราก็มีนี่นะครับ ก็มีกระบะนะครับสำหรับให้ลูกเต่าอยู่นะครับ คือตอนลูกเต่าเด็กเนี่ยก็ยังไม่ต้องใช้กว้างมากเท่าไหร่ครับ เอาที่แบบที่เขาพอเดินได้ไม่อึดอัดนะครับ ก็คือกว้างกำลังดีก็คือไม่ต้องกว้างใหญ่มากนะครับ เพราะเขาตัวเล็กอยู่ และที่สำคัญก็คือหญ้าทิโมธีปั่นนี่นะครับ หญ้าทิโมธีปั่นเป็น substrate นะครับ แล้วก็เขาสามารถทานได้แล้วก็กินได้นะครับ เราก็เอามาโรยนะฮะมาดูนะครับ ผมจะโรยนะครับโรยไปนะครับโรย โรยคร่าวๆนะครับ โรยคร่าวๆให้หญ้าเขาซับฉี่นะครับอึนะฮะ ประมาณนี้นะครับหลังจากนี้ครับก็เป็นการนำลูกเต่าวางได้เลยครับ นะครับวางเลย เมื่อกี้แช่น้ำไปแล้ว แช่น้ำให้อึให้ฉี่ไว้ก็วางก็เดินนะฮะ นี่นะครับ คือผมจะไม่โรยฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เพราะว่าผมจะให้ผัก กับอาหารเสริมของเต่าคือมาซุยนะฮะไว้ตรงนี้ คือเขาจะได้กินแถบหนึ่งไปเลยนะฮะ มันจะดูกินง่ายกว่าเพราะผมเคยลองให้ ปนหญ้าไปรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะฮะเพราะเต่าเด็กชอบกินพวกผักกับอาหารเสริมก่อน นะฮะ นะครับเขาก็เดินไปนะฮะ เดินไปนะฮะเดินไป เดินรอบๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนข้อดีของหญ้าทิโมธีปั่นนะครับก็คือเป็น substrate ที่ลูกเต่าสามารถทานเข้าไปได้ไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายแต่อย่างไรนะครับ เพราะว่า substrate บางตัวเนี่ยเมื่อลูกเต่าทานไปแล้วอาจจะมีปัญหาอุดตันของลำไส้ทำให้การถ่ายมานี่อาจจะมีเลือดติดมาหรือว่าทำให้ลูกเต่าเสียชีวิตได้นะครับฉะนั้น นะครับเป็นข้อควรระวังนะครับในการเลือก substrate นะครับหญ้าทีโมธีปั่นผมว่าดีสุดแล้วครับเพราะว่าโดยธรรมชาติเต่าเขาก็กินหญ้าแห้งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หญ้าแห้งนี่ช่วยในการปรับลำไส้ปรับท้องเขาได้ดีนะครับการถ่ายอุจจาระออกมาก็ดีนะครับ ก็ทำให้เราหมดกังวลเรื่อง การที่ เราจะต้องกังวลว่าเขากินอะไรเข้าไปที่ผิดแปลกนะครับทำให้เขาอาจจะมีโรคภัยหรือเสียชีวิตได้นะฮะ ผมว่าหญ้าทีโมธีปั่นเป็นทางเลือกที่ดีสุดนะครับ สำหรับผมนะครับเป็นการให้อาหารมาซุยนะครับ มาซุยนะครับอันนี้ผมแยกถุงต่างหากนะครับ ดูครับ อาหารมาซุยของเต่าเนี่ยปกติมันค่อนข้างแข็งนะครับแต่คือ เราจะให้ลูกเต่าเราก็ต้องมีการแช่น้ำก่อนให้มันนิ่มครับลูกเต่าจะได้ทานง่ายฮะเพราะว่าแข็งๆนี้เขาจะงับไม่ไหวนะฮะ เห็นไหมมันจะแข็งๆหน่อยเราก็แช่ไปนะฮะ แช่ไปรอพักหนึ่งนะฮะรอพักหนึ่ง นะฮะ เนี่ยเหมือนเขารู้นะอยากจะมากินเปล่าเนี่ย ก็แช่ไปพักหนึ่งนะฮะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีครับให้อาหารนิ่มมันก็ ไปผสมกับผักเขียวได้นะครับแล้วเขาก็จะชอบกินนะฮะ ก็ทิ้งไว้ก่อนสักครู่นะฮะ นะครับ ครับหลังจาก5นาทีผ่านไปนะครับอาหารก็เริ่มจะพองนิ่มนะครับอาหารเสริมมาซุยนะครับ ต่อจากนั้นผมก็จะทำการผสมกับผักเขียวนะครับ ที่ ตัดเป็นฝอยๆแล้วเพื่อที่ลูกเต่าจะได้กินง่ายนะฮะก็ให้ไป แล้วผมก็จะเอามาซุยเนี่ยนะครับ ผสมโดยการบีบๆเนี่ยฮะ มันก็จะนิ่มมาเห็นปะลูกเต่าจะมามุงกันเต็มเลยฮะ เห็นปะกระตือรือร้นในการกินมากครับ ชอบกินแล้ว นะฮะกินแล้ว คือเขาจะชอบกินทั้งมาซุยทั้งผักเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผสมไป ทำให้ลูกเต่าสมบูรณ์สวยด้วยนะครับ เพราะมาซุยนี่ มันจะแบบเป็นอาหารที่ประมาณว่า สามารถเป็นภูมิคุ้มกันต้านทานโรคได้นะครับ ก็ให้กินไป นะครับ เหมือนมีพรีไบโอติกอะครับ ให้กิน ก็ เนี่ยฮะ เห็นไหมเขาจะงับงับกินใหญ่เลย เห็นไหมทั้งมาซุยทั้งผักเขียวครับ กินเข้าไป นะครับ เลี้ยงไม่ยากครับ เห็นไหมฮะ กินแบบมีความสุขเลยนะฮะ มีความสุขสวยเลยนะครับ ดูว่าทานไปเห็นไหมฮะ กินกระตือรือร้นมากนะฮะ เพราะดูเทียบกับฝ่ามือเห็นไหมเขายังตัวเล็กอยู่เลย นะครับ กินเก่งมากนะครับ กินเก่งมาก ก็ดูเขาทานเพลินๆดีนะครับ ก็ สัตว์เลี้ยงก็เป็นเพื่อน นะครับ แก้เหงาได้นะครับ แล้วเลี้ยงเต่านี่เป็นเพื่อนเป็น100 ปีนะครับ <laughs> ซูต้าอยู่ได้120 ปี นะครับ ได้เลยนะครับ 120 ปีได้เลยนะฮะ เป็นเพื่อนที่ยาวนานส่งต่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะครับ ก็ดูนะครับ ทานอร่อยเลยนะฮะ เห็นไหมเขาทานอร่อยเลยนะฮะ ทานอร่อยเลยนะครับ ก็ดูเขาทานไปเรื่อยก็เพลินดีนะครับ กินไปนะครับ กินไป โตไวๆนะฮะ ลูกเต่าชุดนี้ก็ค่อนข้างเป็นเต่าที่สวยนะครับ ผมก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้เลี้ยงจนโตเดี๋ยวค่อยอัปเดตเรื่อยๆครับ เพราะว่าผมคัดเต่าที่ค่อนข้างกระดอง สีขาวๆนะครับ เหลืองๆไปเลยประมาณอย่างเงี้ยฮะ นะครับ ดูทานสวย นี่ยังไม่ได้จับอาบน้ำขัดอะไรนะครับ ถ้าอาบน้ำนี่จะสวยขาวกว่านี้อีกนะฮะ ก็ดูเขาทานไปเพลินๆนะฮะ กินจุเลยนะฮะ กินดีนะครับ กินไปเรื่อยๆนะฮะ ซูต้านี่ถ้าเขาอิ่มเขาก็จะกินไม่ไหวเขาก็หยุดทานเองนะฮะ ไม่มีท้องแตกนะครับ ก็คือทานเยอะแล้วก็เช้าแดดดีๆก็แช่น้ำอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะฮะ แช่น้ำกระตุ้นการขับถ่ายก็ไม่มีแก๊สในกระเพาะก็โตดีครับ สัตว์เลื้อยคลานก็หลักๆคือแสงแดดนะครับ แสงแดด แล้วก็อาหารที่ดีนะครับ นี่ผมยังไม่ได้โรยผงแคลเซียมนะครับ ก็มีผงแคลเซียมด้วยนะครับ ช่วยในเรื่องของกระดองแล้วก็กระดูกข้างในอย่างเงี้ยฮะ ก็ดูเขาทานคร่าวๆไปนะครับ ทานเลยนะฮะ ทานเลย กินดีนะครับ 3 ตัวนี้กินดีมากนะฮะ กินดีจริงๆนะครับ ก็ส่วนผสมอย่างที่เห็นนะครับ ผมก็พวกฟักทองขูดนะครับ ตัดละเอียดแล้วก็จะมีผักเขียวนะครับ เป็นกวางตุ้ง ผักกาดหอม ผักกาดขาวประมาณนี้ครับ ผักบุ้งประมาณนี้รวมๆกันนะฮะ นี่ก็มาซุยนะครับ แช่ให้มันนิ่ม นิ่มก็ดีครับทานง่ายลูกเต่าก็ทานได้สบายย่อยง่ายฮะเหมือนช่วยเขาหน่อยครับผสมกับน้ำนะฮะ แช่สัก5นาทีก็ได้ครับ ก็ประมาณ 3-5 นาทีได้ครับมือขยี้หน่อยเนี่ยทานนะ ทาน เนี่ยอย่างที่ผมบอกผมจะกองหนึ่งที่ ไม่มีหญ้าเขาจะทานง่ายกว่า เพราะถ้าเปิดหญ้านี่ จะดูเหมือนเขายังไม่ค่อยชอบหญ้าเท่าไหร่นะฮะเขาเด็กอยู่ แต่หญ้ากิน แล้วดีสุดนะหญ้าแห้งเนี่ย โปรตีนได้ดีด้วยฮะ ก็ดูคร่าวๆนะครับครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ไปพูดถึงเรื่องหลอดไฟนะครับในยามป่วยว่าต้องดูแลไงนะครับ หน้าหนาวหน้าฝนเนี่ย เต่าหลับตาน้ำมูกไหลไม่กินนะครับเบื้องต้นก็ปฐมพยาบาลโดยการกกไฟนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้การเลี้ยงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะนำเสนอต่อไปนะครับครับ ต่อไปก็เป็นการแสดงการกกไฟนะครับในช่วงหน้าหนาวนะครับหรือว่าช่วงฝนตกที่สัตว์เลื้อยคลานจะรู้สึกว่าอุณหภูมิของตัวลดลงนะครับก็เสี่ยงต่อการเป็นหวัดนะครับหรือถ้าเป็นหวัดแล้วก็การกกไฟก็ช่วยได้ทำให้ นะครับมีความอบอุ่นต่อร่างกายและทำให้สัตว์เนี่ย สามารถ หายจากหวัดได้นะครับเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นก็คือกกไฟนะครับเป็นการทำให้อุณหภูมิในร่างกายดีขึ้นการเผาผลาญอะไรเงี้ยฮะ แต่ถ้าเรากกไฟเบื้องต้นแล้วรักษาไม่ดีขึ้นก็ให้หาสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะครับ จะดีกว่านะครับ อันนี้คือเรา โดยตรงนะครับช่วยไปก่อนนะฮะ นะครับก็ดูนะฮะ กกไฟที่ช่วยได้นะฮะ นะครับ แล้วก็หลอดที่ผมใช้เนี่ยก็คือผมใช้หลอดอินฟราเรดนะฮะยี่ห้อนี้นะครับ75วัตต์เนี่ยฮะ อินฟราเรด ที่ผมเลือกหลอดอินฟราเรดเพราะว่านะครับ มันเป็นแสงที่ไม่ได้ยิง หรือว่าทำความรำคาญให้กับสัตว์เลื้อยคลานครับมันจะเป็นแสงที่สัตว์เลื้อยคลาน ไม่เห็นนะไม่กระทบกระทั่งนะฮะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นดีก็เหมือนเราครับถ้า เราโดนแสงจ้าๆเราก็ตาพร่ามัวหรือว่าเราก็เครียดนะฮะเราก็ไม่ชอบไฟส่องหน้าหรืออย่างเงี้ย ก็ผมเลยแนะนำตัวนี้ครับเนี่ยอินฟราเรดเนี่ยดี อันนี้ผมไม่ได้มีส่วนกับแบรนด์อะไรนะครับ แค่แนะนำเพื่อนๆนะครับว่ามันใช้ดีครับมันไม่ยิงตาของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ซื้อมาฮะผมว่าดีนะครับในกรณีที่เบื้องต้นเป็นหวัดก็ช่วยได้เยอะนะฮะ ส่วนโคมไฟผมก็ซื้อตั้งหากนะครับเป็นโคมไฟอย่างดีนะครับทนความร้อนแล้วก็ มีสวิตช์เปิดปิดเดี๋ยวผมสาธิตนะ เนี่ยปิด แล้วก็เปิดนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ในกรณีที่ สัตว์ไม่สบายนะครับส่วนซูกาต้านี่ก็ นะครับ อาบกัน อบอุ่นสบายนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับเหมือนในช่วงหนาว ผมว่ามีติดบ้านก็ดีนะครับ เพราะว่าเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานก็เขาเป็นสัตว์เลือดเย็นก็ต้องอาบแดดนะครับ เราต้องมีติดบ้านไว้นะครับ ช่วยลดปัญหาได้เยอะ นะครับ เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยหรือว่า ดูสภาพภูมิอากาศไม่ดีนักก็เรากกช่วยเขาก่อนดีกว่านะครับ อาการจาก หนักก็อาจจะทุเลาลงได้นะครับ ดีกว่าเราไม่ทำเลยให้เขาตัวเย็นที่เขาเป็นหวัดก็เสี่ยงเสียชีวิตได้นะครับ ตายได้ก็จะเสียหายแล้วนะครับก็เท่านี้นะครับ ก็กกไฟนะครับ เผื่อเพื่อนบางท่านไม่รู้นะครับ ผมแนะนำหลอดอินฟราเรดนะฮะ จะดีครับไม่ยิงตาอย่างที่ผมได้แจ้งไปแล้ว โอเคครับผมครับ เจ้าล็อกกี้พ่อพันธุ์ของฟาร์มกำลังผสมอยู่นะครับ ครับผมก็ดูนะครับ กำลังผสมพันธุ์ตัวเมีย คาดว่า ประมาณสิ้นปีนี้ถึงต้นปีหน้านะครับ ก็น่าจะออกไข่หลุมแรกนะครับ นะครับ ก็ดูไปนะครับ